hello hello everybody เอ้า yes ยังนีซีสวัสดีค่ะสวัสดีครับวนการเก็บเห็ด we go to find the mushroom เ f าไปกัน here this way yeah yeah อย่าอยู่ดีซ้ำมั้ยโอเคฮุบ We oui, nice. Be careful, everybody. Ooh. <laughs> Pick up. Are you okay? Yeah. You see, you see. You can see. You can find it. You okay. Yeah. You want this? Oh yeah. Yes. yes. It's okay. Huh? Okay. Let me see. I will Take mushroom first. <laughs> you, you take a picture to your mom. Ah. Okay. You take for your family. Picture. Oh. Yes. You see a lot of mushroom. And we come to take. This. มีผู้นำนะคะ. ผู้นําทางลุยป่าเห็ดกันค่ะวันนี้พาน้องสาวกับแฟนมาด้วยจ้าเราเจอแล้วอุ้ยอันนี้อืมพลุกแกเก็บเก็บก่อนนะคะ tỏi đây là mùa dạ yeah, đến cái đẹp Ừ, ใหญไงหญ่ใอู้หเจ็ดขาไลาอันนี้มันใหญ่อันนี้เอาอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวตัดขานี้ จะไปหาอีกเก็บไปจ้าฮะ<า>ไฮไฮไฮหนี่นี่เข้าทางนี้สิไหนนั่นน่ะ โอ้วมันจะมีคนมาแล้วหรือวะยังโอเคพี่ครับ <laughs> ยว<ง> <laughs> <laughs> ให้น้องสาวกับแฟนเขาเก็บเก็บเลยโอเคท่ <you> okay. นคลุบ Wordt ze gaar dan al? Ja, man is We een beetje We zoeken van salt. zout. Ja. alleen de gele was? een and one uh, Let us next time, next year, you can come to find soap with us every year, okay? <laughs> <laughs> okay. You can take your family too. <laughs> oh, yeah. This will this be very nice in the summer. Yeah. Yeah, I think so. Just tell your mom, okay, mom, we go to Norway and pick up soap. Pick oh. up mushroom. Not Say, soap. Uh, are you crazy? <laughs> <laughs> yeah, we something we should to have fun. Yeah. it's nice for life. Yeah, of course. Yeah, so, uh, it's not good to stay just only house. No, it's good to have something to do. The healthy, we go in the jungle and like a training. Yeah, it's, uh, make yeah, it's a make Yeah, Yeah, to good train. Mm Hmm. Linda, she very interesting. I hear. Because she never been like this before, she just only come in winter. Oh. And... Uh, not the good period, yeah. When uh, she was here, I'm not uh, pick up so yet, pick up mushroom yet. Oh. But now I try to go to a lot jungle and uh, pick pick yeah. up the mushroom. Well, she was talking about it a lot uh, before, so uh, she mm. like, oh, And then yeah. she went, yeah, I want to see the yeah. jungle uh, a lot mushroom, like that she said. Yeah. <laughs> but now I come here. t ีเธอล i น d a this way not have this way is not have เจอแล้วจ้าขุมทรัพย์นี่นะคะโอ้โหสุดยอดฮะอยู่นี่ here is a gold เดี๋ยวนะคะรอน้องสาวแป๊บนึงเดี๋ยวว่าจะเก็บแล้วนะคะปุบ นี่เลยเห็นไหมคะนี่เลยเยอะมากหลอกกำลังสวยๆด้วยเอาไปจ้าลุยกันเลยเราเจอขุมทรัพย์นิดหนึ่งนะคะ <laughs> ลุย จะสัตย์ยังไม่เยอะนลยไหนรอใครกูจะโอมบานจะเด้งเด็กเมืองเด็กเมืองเราเด็กเด็กเถื่อนโอ้ยมันจะเก็บเร็วไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่ามันหญ้ามันเก็บเร็วมันจะขาดเนาะหญ้ามันปก ใช่ปุ๊บปุ๊บผู้บ่าวมาช่วยเก็บเห็ดนะวันนี้ if you want some water or uh, use you tell us because in the back uh, oh. of he have and chocolate oh. for energy วันนี้หนุ่มสองคนมาช่วยเก็บ <laughs> <What? S 1> you you take a flower to Linda <laughs> <laughs> yeah <laughs> เนดอกเล็กๆเขากำลังขึ้นนะเนี่ยบางอันก็ขึ้นหมดแลว้วมันที่มันขึ้นต่อไม่ได้เนี่ยเพราะว่าไอ้นี่นะย่ามันติดย่าไงมันเลยขึ้นไม่ได้ สามีบอกว่าเต็มเต็มถังนี่กับถุงอีกสองใบนะกลับบ้านเพ่นว่าอันเปื่อยแล้วเด้อ มันกำลังขึ้น,นเล็กๆอีกเยอะเลยเอวะว่าใช่ต้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะสองสามวันพิสบังอันนี้ขามันใหญ่บเดี๋ยวเองจะเต็มปะกกาแล้วอะ มีโมเลตแต่ลิตส่วนทิศตบาร์ออกโซ่ละเอาไปเก็บสีมันไม่เหลืองเพราะมันไม่โดนแดดมันโดนแดดไม่ไม่โดนแดดไม,ไม,ดดดไม่ที่มันโดนแดดเพราะว่ามันสีซีดแล้วไงอ๋อไม่อะมันหลบอยู่ข้างใต้ไงอ๋อมันไม่โดนแดดมันก็เลยไม่ไม่ได้ไอ้นี่สีเ,เหลืองมันก็เลยออกสีขาวลวนมากกว่า ผิวผิวเขาดีเขาไม่โดนแดดใช่โอ้หวาต้องมาดูอีกชีนะแบบเยอะมากเลยไอชีเล็กๆที่กำลังขึ้นนะอืมอุยออ้ยส้นอุ้ยแน่ๆน่เน่เดี๋ยวยายเม็ดชีมาเห็นเยอะๆยายเม็ดชีต้องกีดกีดกีด ผู้บ่าวเก็บผู้บ่าวเก็บเห็ดนะตายจ้าหมดแล้วนะ่าอันเล็กๆตรงหน้าเขาหนะ่ะซุงนะข้างเสกแข็ดสองนีย เด็กเหมือนที่ดาจางยืนเราก็ไปดูต่อไปเราจะไปทางนี้ไปเรื่อยๆไปดูว่ามีเห็ดอะไรบ้างเนาะล็อกไข่เดียวจะปบเทเลย Have you find the way โอ้นางจานฝรั่งไม่เคยเดินเข้าป่าพาเขามาบุกเบิกนะคะวันนี้ ปรับเอเดอร์ตามันลื่นๆมือบ้องไข่เกื้อมองไข่สิแบลื่นนะปรับออยป่นก็แบลื่นเด็กป่วนๆเชื้อชานให้นะนี่ป่วนนําเจ้าปรายเอ้ยบ่ท่าบ้านเจ้าปรายม่องป่นนะติกินบ้องสลิปเชื้อชาน แต่กะถาโอ้บอกไข่มันก็เนื้อมังเดินจะนับจะน้อยแล้วอุ้ยให้ดูวิวนะคะขึ้นมาบนเขานิดนึงสวยมากนอร์เวย์พักผ่อนกินน้ำแป๊บนึงนะคะเพราะฝรั่งเหนื่อย ฝรั่งเป็นลูกคุณหนูมาจ้านางไม่เคยขึ้นเขานางก็เลยเหนื่อยนิดนึงอันนี้ออันนี้ปีนเขาตลอดนะคะ